หน้าตาคุ้นๆนะเรา <laughs> เฮ้ย เฮ้ยผม ผมผมตายโคตรกากเลยอ่ะ แล้วผมเกิดเมืองเดิมเนี่ยนะทุกคนคือแบบ เราจะ โอ้โหอยู่ตรงนี้ เราจะต้องไปเอาของคืนน่ะมันอยู่แถวๆตรงเนี้ยแหละแล้วแบบ ฮะ เฮ้ยเราตายอย่างนั้นไปได้ยังไงวะยอมรับไม่ได้วะ ตายเพราะลื่นล้ม ลื่นล้มมาทุกคน ใครจะไปรับได้ฟรา โอเคทุกคนเราจะวางแผนกันก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะเราเริ่มจากการขึ้นบนนะครับฟาร์มของแถวๆนี้แล้วก็ไปเอาของตรงนู้น เพราะตรงนู้นซอมบี้เยอะมาก การเดินทางต้องปลอดภัยเป็นพิเศษนะทุกคน ห้ามตายเด็ดขาดรอบนี้ ไปกันเลย โอเค ของกากาก กระทืบทั้งหมวกเนี่ยแหละ เอาจิ้มตามันเออ โอ้โหทีเดียวพังเลย สวมใส่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใส่กางเกงว่ายน้ำเลยนะ <laughs> เออไม่ทราบว่าคือ กางเกงกางเกงในไม่ได้ซักหรือว่าอะไรครับเนี่ยทำไมมันเป็นกางเกงว่ายน้ำได้ล่ะ <laughs> โอเคไม่มีนาฬิกาสักคนเลย เซ็งว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราได้ชุดมาแล้วนะ ลงจอดรถก็ หวังว่าจะมีของให้เข้าไปนะ แล้วก็อย่าล็อกด้วยนะไอ้หน้าต่างเนี่ยขอละ กระป๋องอัดลมเปล่ากระสอบหินกรวด วันนี้กำลังคิดจะก่อสร้างอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยดัมเบลมาเลย ถือด้วยมือหลัก ต้องเจอแน่นอน อาวุธนะครับสุดโหดดัมเบล เปิดเสียงดังซอมบี้มาไหมเนี่ย อย่ามองมาทางนี้ไม่อยากมีเรื่อง อาจจะวูจะโว้วโอ้มาแล้ว ทุบทีเดียวเองเหรอ เอาดิ เอาดิ เจอเข้าไปสองกิโล เออ รับสองกิโลฟาดหน้าไปซะเถอะน้องสาว ได้ skill เพาะปลูกด้วยแฮะ ใกล้หรือยังวะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ย อันนี้บ้านที่เราพักผ่อนเหรอ เยอะขนาดนี้เหรอซอมบี้อ่ะ นั่นแหละ ตรงนั้นผมว่าหลังนั้นแน่นอน ใช่ปะวะ ดูดิ ลืม โอเค หลังนั้นแหละคุณผู้ชม กระเป๋ารอเราอยู่ ท่องเอาไว้นะครับ เพื่อกระเป๋า อ้าว เดินไปไหนแล้ววะ หรือว่าจะเป็นทางซ้าย ฮะ ไม่เจอ มันเอากระเป๋าผมหนีไปแล้วไอ้ซอมบี้นั่นน่ะ มันขโมยกระเป๋าผมไปแล้วหรือเปล่า มันคงไม่ได้หนีไปไกลใช่ไหม เออเริ่มรวมรวมตัวอเวนเจอร์แล้วตอนนี้ เฮ้ยวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยไม่มีโอกาสให้กัดเท้าแม้แต่ส้นเท้านิดหน่อยก็ไม่ให้ เอาดิ มาเลยครับมาเลยรอบนี้ รับรองไม่ตายแล้วรอบเมื่อกี้ตายเพราะว่าอุบัติเหตุทางเทคนิคนิดหน่อยเท่านั้นเอง รอบนี้ละของจริง โอ้ยเยอะจริงๆเลยอ่ะ มาดิ ฮู้ จบสักที ได้เวลาหาของเราต้องการละ ไอ้กระเป๋านั่นมันอยู่ที่ไหน นี่ผมล้มผมล้มตรงนี้ แล้วผมก็ตายไปเลยอ่ะ กลายเป็นผีเฝ้าประตูเลย มันเอาของผมไปไหนอ่ะไอ้ซอมบี้นั่นน่ะ มันเดินไปไหนของมันวะ เออต้องหานะครับ ซอมบี้ตัวไหนแบกกระเป๋าไว้ข้างหลังสันนิษฐานได้เลยว่ามันคือผมในชาติก่อนแน่นอน เฮ้ย โอ้ผมเจอแล้ว ตัวผมในชาติก่อนทรงผมของเราคล้ายๆกันเลย นี่แหละ เสียชื่อมาก เออตัวผมมันไม่กระจอกขนาดนี้ไอ้กระจอกเอ้ย เอออ๋อ <laughs> กระเป๋ามันดำเกินมองไม่เห็น <laughs> ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ให้ผมได้พักเถอะผมเหนื่อยมาก เหนื่อยแทบใจจะขาด เอ้ย อืมอืม ไม่มีอะไรแฮะ เออ เฮ้ยผมย้ายนี่ออกดีกว่าเอาผ้าม่านออกมาปิด มาปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เอาติดเอาติดฝั่งนี้เอาเดี๋ยวนอนหลับ <laughs> นอนหลับแล้ววะ ของก็ไม่ได้หลากหลายเท่าไหร่อะเนี่ยตรงนี้เขาเป็นห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำไม่มีหน้าต่างด้วย ปกติเราเขามีห้องน้ำเอ้ยเขามีหน้าต่างไว้ในห้องน้ำไปทำอะไรวะ เอาไว้ให้คนแอบดูเหรอ เออ นอนดีกว่าคุณผู้ชม ไป ฮะ เอ้ยผมยังไม่เหนื่อยพอที่จะพักผ่อนนี่ใช่ไหม งั้นผมก็ไปต่อเลย เอา เอาดิ เอ้ยอะไรวะ เออล้มแล้วต้องเจอตอก มันจะมีชาวบ้านที่ไหนพกหมุดไหม ผมหวังพึ่งอยู่นะครับลงเก็บอุปกรณ์ทั้งหลาย ผมกราบไหว้และขอหมุดเถอะ ขอสวิตช์ด้วยเนี่ยมองไม่เห็น ฮัลโหลมีซอมบี้บ่ อ่าโอ้มีดทำครัวมีดโอ้ยมีดสับเนื้อผมชอบมากเลยนะ มันใช้ได้เลยมีดสับเนื้อ ด้วยความเร็วแรงทะลุนรกของมันนะคุณผู้ชม สุดวิเศษ <laughs> เปิดแบบกระพริบรับรองซอมบี้มองไม่ทัน เฮ้ยซักผ้าในห้องส้วมเลยเหรอเฟี้ยวดีว่ะไม่เคยเห็นบ้านแบบนี้เลย คือแบบถ้าอยู่แบบเป็นห้องสองชั้นก็ว่าไปอย่างนะอันนี้แบบ <laughs> เหมือนรอซักผ้านะแบบเข้าห้องน้ำรอซักผ้าเลยเหรอ <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ เจอกระเป๋าปืนบ่อยจริงๆเลย ลูกโม่เหรออันนี้เออลูกโม่สุดหล่อเท่ ลูกโม่อันนี้กากไปเลยอ่ะแบบรูปทรงอ่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแบบลูกโม่สั้นๆนะครับอันนี้ลูกโม่ยาว เฟี้ยวจังเลยอ่ะ ย้ายเลย <laughs> ใครจะไปอยากได้ลูกโม่สั้นๆอันเล็กๆเรา เรียบร้อยเทิร์นของใหม่ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วในบ้านหลังเนี่ย แต่เราก็ไม่อยากไปหาของตอนกลางคืนเท่าไหร่อ่ะ แต่นอนก็ไม่ได้ทำได้แค่พักผ่อน แล้วจะเสียเวลาไว้ทำไมเหรอเนาะ อืม เราจะไปห้างทางด้านตรงนี้ก่อนนะครับมันเป็นสีดำอ่ะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรคล้ายๆห้างนะ ถ้างั้นก็ไปกันเลย อย่ารอช้าอนาคิน เวลาไม่เคยคอยใครหรอกนะแต่ตอนนี้คลิปโคตรนานเลย โอ้ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือนจะมีดาดฟ้าเลยว่ะตรงนั้น เอาวะ กันใจสู้ซอมบี้หน่อยเถอะ ฮัลโหลซอมบี้จ๋าช่วยเห็นผมทีสิที่อย่างนี้เราไม่เห็น ทีโอ้มาตัวเดียวเราเห็นเยอะจังเลย สายตาไม่รู้จะดีอะไรขนาดนั้น อ่ะเอาไม่ถืออาวุธเหรอ เออ เอาดิ ว้าว ตัวผมเป็นไร เริ่มไม่ล้า โอเค ไปได้ไปถึงไหน กลับบ้านนอน <laughs> แล้วก็ทำเก่งนะไม่นอนนะ จะให้นอนอ่ะไม่นอน ทีออกต่อสู้นิดหน่อยแล้วเมื่อยล้าแล้ว โอ้โห ทำเก่งไอ้ชิบหาย โอเค นอนได้สักที ไอเราก็อยากนอนนานแล้วนะ แต่มันไม่ให้นอน เอาละมีเสียงยิงปืนนะครับ เกมนี้จะมีอีเวนต์ประเภทนี้อยู่นะครับ แบบยิงมีเสียงยิงปืนหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียกับเราก็ได้ เพราะซอมบี้มันจะตามเสียงปืนไป ถ้าเราอยู่ในทิศเดียวกันก็ โชคดีละน้อง อ้าวผิดทาง เมื่อกี้ยิงมาจากป่าด้วยอ่ะ คงไม่ไปขวางทางที่เราจะเดินใช่ไหมนี้ โอ้ยดูดิดูดิ ซอมบี้พวกนี้ไปละ อืม เออกล้วย มื้อเช้าด้วยกล้วยนะครับ เรียนแบบไซตามะ <laughs> เสียงกินกล้วยนี่แบบ เหมือนกำลังกินอะไรสักอย่างที่ ที่ไม่ใช่กล้วยอ่ะ <laughs> มันมีเสียงอะไรขนาดนั้นวะ เออ เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นอะไรหัวเขียวๆอ่ะ โอ้โห มาซะเยอะเลยตรงนี้ ไปแล้วเว้ย เจอกันเมื่อโลกต้องการ ไม่เห็นว่ะ และทักษะคล่องแคล่วก็เพิ่มขึ้นนะครับ เจ๋งมาก โอ้หวัดดี หวัดดีน้องชาย เอาประตู ไปเคาะทำไมเราหน้าต่างก็อยู่นี่ เออ อืม มาร้องเลย หญิงหญิงเลย โอ้ย ติดนิสัยอ่ะ ไม่ดูของแล้วมันจะตายคุณผู้ชม ผมไม่ดูของแล้วผมรู้สึกเหมือนผมจะขาดใจ มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมวะ เฮ้ย ไม้ ไม้สองเลย ผมว่าผมทำได้แล้วคุณผู้ชม ไอ้กองไฟ กองไฟโลกันนะครับ ที่นี่อาจจะเป็นแคมป์ของเราชั่วคราวนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแคมป์หลักเลยอะ ไปตั้งแคมป์บน บนดาดฟ้า <laughs> ไม่อยากเปิดอะเพราะว่าเปิดแล้วเสียงดังอะ เดี๋ยวเราฆ่าซอมบี้ก่อนดีกว่า เคลียร์พื้นที่แป๊บ อย่างอื่นค่อยคุย แต่ซอมบี้ผมไม่คุย ผมคุยด้วยค้อนอย่างเดียว โอเคประตูนี้ ก็คิดไว้แล้วนะว่าต้องมีเยอะ